Thugs first. Then we'll talk about how to deal with you.
สรุปไลฟ์ Honkai Star Rail patch สองจุดสอง ใน patch นี้นั้นเป็น patch ครบรอบฉลอง หนึ่ง ปี จะมีอะไรใน patch บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ
Finally, you've arrived. Everything is ready. It's time to step on stage. And this is our final hope.
ตุ่นมหาพอยต์เปิดบริการช่องทางใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้ ยู ไอ ดี Server และชื่อตัวละครเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือใน LINE เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจ ตุ่นมหาพอยต์ได้เลย เอาละครับ ไม่รอช้าไปดูส่วนแรกที่เพิ่มมาใน patch นี้กันก่อนก็คือ quest ใหม่นั่นเองครับผมเป็น quest หลักนั่นเอง โดย quest นี้ผมจะมีชื่อว่า The Fool Always Ring Twice นะครับผมเป็น quest patch ใหม่นะครับผมของ patch สองจุดสอง นั่นเอง โดยใน quest นี้ผมจะมีบอสประจำสัปดาห์ตัวใหม่ด้วยครับผมที่เป็น background ตัวใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนั่นเอง นอกจากนั้นยังไม่พอผมยังมาพร้อมกับตัวละคร ห้า ดาวใหม่ สอง ตัวเช่นเคย โดยตัวละครแรกที่เราจะแนะนำกันก็คือตัวละครโรบินเป็นตัวละครนักร้องสาวสุดสวยครับผมที่สามารถ buff damage แล้วก็ support ให้กับเพื่อนในทีมได้นั่นเองครับ ส่วนตัวละคร ห้า ดาวอีกตัวนั้นครับผมก็จะเป็นใครไม่ได้เลยกับผู้ชายสายหล่อเท่คนนี้ผู้มาพร้อมผมสีขาวดำคาวบอยแห่งยุคบุตรฮิลนั่นเองครับผมตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครแบบสายกายภาพที่เป็น damage เดี่ยวนั่นเองครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้แล้วก็เก่งมากด้วยนั่นเองอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ที่เป็นของอัพสำหรับตัวละครใหม่อย่างบุตรฮิลกับโรบินด้วยนั่นเองก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวนี้เลยครับผมที่คล้ายๆกับพระพุทธรูปยักษ์ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะมีพวกโล่ต่างๆด้วยน่าจะเป็นบอสที่เราเคลียร์ได้ยากพอสมควรอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองโดยจุดอ่อนของมันก็จะเป็นพวกสายฟ้าไฟแล้วก็จินตภาพนั่นเองครับผมก็ถ้าใครแบบว่าอยากเตรียมพร้อมไว้ก่อนก็ลองจัดทีมกันไว้ก่อนได้นะครับ และต่อมาผมเป็นส่วนที่ทุกคนสนใจมากสุดเลยก็คือตู้กาชานะครับผมว่าจะมีตัวละครไหนมาบ้างนะครับในเฟสแรกผมก็จะเป็นในส่วนของตัวละครใหม่อย่างโรบินมาคู่กับตัวละครห้าดาวอย่างโทพาสนั่นเองครับผมแล้วก็สี่ดาวก็จะตามรูปเลยจะมีฮันหยานกับเอ่อตัวของน้องเจ็ดมีนานั่นเองครับ ส่วนตู้ Light Cone ก็จะเป็น Light Cone ของโรบินกับโทพาสนั่นเอง
ส่วนตู้ character phase สองครับผมก็จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากตัวละครคาวบอยสุดเท่อย่างบูทฮิลมาพร้อมกับตัวละครสายแท้งอย่างฟู่ฉวนนั่นเองครับ ส่วนตัวละครสีดาวก็จะตามรูปเลยนั่นเองครับ ในส่วนของ Light Cone ก็จะเป็น Light Cone ของบุตรฮิลห้าดาวกับ Light Cone ของฟู่ฉวนห้าดาวนั่นเองครับ ในส่วนต่อมาผมจะเป็นในส่วนของอีเวนต์โดยอีเวนต์ใหญ่ๆเลยเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ดังนี้เลยครับ โดยอีเวนต์ใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า Cocky Dream Joy Memo นะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการถ่ายหนัง ผมขอเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายหนังครับผม โดยมีมาสคอตตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวละครหลักนั่นเองครับ โดยในรางวัลของอีเวนต์นาฬิกานี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Light Cone สี่ดาวอันใหม่ด้วยอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ในส่วนของอีเวนต์ถัดมาผมก็จะเป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า The Legend of Galactic Baseballer นะครับผม ชื่อมันก็บอกว่าเป็นเบสบอลครับผม แต่ว่าผมดูรายละเอียดแล้วเนี่ยยังไม่เห็นคำว่าเบสบอลอยู่ในเกมเลยนะฮะ อีเวนต์นี้ก็จะเป็นการต่อสู้ตามด่านไปเรื่อยคล้ายๆ Simulate Universe ครับผม หลังจากที่ชนะแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกรับไอเทมอาวุธเนี่ยมาเป็นเอฟเฟกต์ในการจัดจัดทีมต่อไปได้ด้วยนั่นเองครับ ส่วนอีเวนท์ที่สามครับผมจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับบุตรฮิล อีเวนต์ของบุตรฮิลตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นเหมือนคล้ายๆกับส่งออกสำรวจเพื่อรับ Primogem อย่างเดียวเลยนั่นเองครับ แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายครับผมก็คืออีเวนต์ Simulate Universe คูณสองกับอีเวนต์ของ Dungeon Golden กับ Dungeon Crimson คูณสองนั่นเองครับผมก็จะเหมือนปกติเลยนั่นเองครับ ต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของแจกประจำ patch ครับผมก็แจกเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมก็คือตั๋ว limited สิบ อัน login ตามวันนั่นเองครับผมก็เหมือนเดิมครับสิบใบแล้วก็ผมคิดว่าครบรอบ หนึ่ง ปีเนี่ยมันจะมีแจกอะไรเยอะๆครับผมแต่ว่าในกล่องจดหมายของ patch นี้ผมก็จะแจก หนึ่งพันหกร้อย Stellar Jade ให้อีกแค่นั้นเท่านั้นครับผมไม่มีแจกอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็จะเป็น code ไลฟ์ทั้งหมด สาม อันนะครับผมที่แจกอันละร้อย stellar jade เนี่ยก็สามารถกรอก code ตามที่ผมแคปไว้ให้เลยก็ได้ครับผมถ้าใครขี้เกียจพิมพ์เนี่ยก็สามารถก๊อปใต้ล่างคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวไปดู code กันเลยดีกว่าครับ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับสรุปไลฟ์ patch สองจุดสอง ก็ถ้าใครชอบคลิปประมาณแบบนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมถึง สี่พัน Subscribe กันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ